สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วกับน้ำมนต์แล้วก็ Tiewjondai วันนี้เราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งนะคะ เป็นแคมปิ้งที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปครั้งแรกที่แบบว่าไปแคมปิ้งใกล้กรุงเทพนั่นก็คือจังหวัดราชบุรีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่เสียเวลา เจอตลาดนัดนะคะ ซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวหาอะไรที่ พร้อมเสิร์ฟได้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร ได้สามชั้นสามชั้นตรงนี้นะฮะ สามชั้น เดี๋ยวเราไปย่าง รู้สึกว่าอยากกินข้าวต้มมัดขายยังไงคะ มัดละสิบบาท มัดละสิบบาทค่ะ เอานี้ด้วย ไปย่างคอหมูย่างนะคะจะใส่เห็ดด้วยนะ ซื้อเห็ดด้วย มะม่วงสวยมากเลยค่ะ นี่โลยี่สิบบาท ยี่สิบบาท เอาไปสองลูกนะ ได้แล้วนะคะ กับข้าวนะ ไป กลับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเลือกโซนก่อนนะคะ ว่าจะกางที่โซนไหนนะ สังเกตว่ามันจะมีด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนู้นเห็นไหม
เอามานี่แหละเอามานะ
ค่ากางเต็นท์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะ วิวแบบว่าสวยมาก นี่จะเป็นกฎของลานกางเต็นท์นะคะ ได้เบอร์ยี่สิบแปด นะ จุดที่เราจะกางก็ตรงนี้นะ นะคะ ว่างที่หนึ่งพอดี เรามาเก็บของที่รถนะคะหนุนนะฮะ เดี๋ยวไปเอาของที่รถก่อน มีเฟอร์รารี่สีฟ้านะคะ นี่เลย เต็นท์กระโจมนะคะ จะ เอาง่ายๆนี่ง่ายแล้วนะ <laughs> ไป
คือเป็นตาหักแทลาผู้สาวผู้ใดคือเป็นตาสั่งแทนนอ อยู่ไกลก็คิดฮอดให้กอดคือเป็นตาหักแทลาผู้สาวผู้ใด มาสร้างว่า เอ๊ะเอ๊ะก็จำว่าเจ้าน่าฮักกว่าไผ
เมื่อกี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมอาหารเย็นนะคะ แล้วก็จะพาเดินดู รอบๆนะคะ ว่าตอนเย็นเนี่ยอากาศดีแค่ไหน ที่นี่ก็คือมาดาโฮมนะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ในจังหวัดราชบุรี อากาศดีอ่ะ แนะนำเลยนะคะ อยากให้ลองมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บของเข้ารถแล้วก็จะได้ พาไปเดินดูรอบๆนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะคะ เมนูนี้ก็น่าจะเป็น หมูย่าง <laughs> สันคอหมู <laughs> กินทั้งกระ นี่คำสุ สุดท้ายแล้วนะ คำสุดท้ายแล้วนะ เข้าใจไหม คำสุดท้ายแล้วเนี่ย คำสุดท้ายแล้วเนี่ย หม่ำก็ได้อะ งับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่เลย ข้าวโพดหวาน แวะซื้อข้างทางสดๆ นี่ กำลังต้ม ว้าว ที่เราถ่ายตอนนี้นะคะ ก็คือเราอยู่ที่เดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคมก็ ก็ไม่ถือว่าร้อนนะคะ อากาศก็เย็นสบาย เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีน้ำนะคะ มีอ่างเก็บน้ำตรงนี้ แล้วก็มีภูเขา อีกอย่างจุดที่เรากางเนี่ยอยู่ตรง เอ่อ อ่างเก็บน้ำพอดีนะคะ ก็อากาศค่อนข้างเย็น เงียบสงบบรรยากาศแบบ ฟินมาก แนะนำให้มานะคะ ที่นี่นะคะ ใกล้กรุงเทพ มานะ มา ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ นอนกันนะ แต่พอดีแอบติดดอกไม้ไฟมา จะลอง จุดดอกไม้ไฟกันก่อน จริงๆติดมาตั้งแต่ปีใหม่นะ ยังไม่ได้ใช้เลย นะคะ ก็เลยจะลองอยู่ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สอง เรายังอยู่ที่เดิมนะ ที่มาดาโฮมนะคะ อากาศค่อนข้างดีเลย ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา ค่ะทุกคนเราก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะพาไปพายเรือคายักนะคะ ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะรอดไหม ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เราจะไปตรงนู้นกัน ตรงนู้นสวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นต้นสนนะตรงนู้นอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำท่าเคยนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ติดกับมาดาโฮมเลยนะคะ อันนี้เราเอาเรือพายักออกมาพายกันนะ ค่าบริการอยู่ที่คนละห้าสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบบาทต่อต่อครึ่งชั่วโมง
อ๋อห้าสิบบาทต่อครึ่งชั่วโมง ต่อคนหรือต่อลำ
ต่อลำ
ต่อลำนะคะห้าสิบบาทต่อครึ่งชั่วโมงต่อลำ บรรยากาศแบบนี้เลย เย็นสบาย อากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะ เริ่มร้อน เดี๋ยวเราจะกลับเข้าฝั่งกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เนี่ย มันจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจินะคะ <laughs> ภูเขาไฟฟูจิบ้านโอ่งนะคะ ภูเขาไฟภูเขาไฟฟูจิจังหวัดราชบุรี แต่มันก็เหมือนจริงนะทุกคน เนี่ย มันเหมือนจริงนะ เนาะโอเค ทุกคนเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลงไปพายเรือนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนนะ ก็สนุกมากครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่าพายเรือคายักไม่แพงนะคะ ที่นี่บริการอยู่ที่ลำละห้าสิบบาทนะคะ แค่นั้นเองเนาะไปเราไปกันต่อสำหรับทริป สองวันหนึ่งคืนนะคะ ที่มาดาโฮมจังหวัดราชบุรีก็ต้องหมดเวลาลงเพียงแค่นี้นะคะ ต้องบอกว่าที่นี่นะ วิวหลักล้านมากๆ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิวนี่แบบว่าสวยมาก ยังไงก็แนะนำให้มานะคะ ใครที่แบบว่ามีเวลาน้อยต้องการที่พักใกล้กรุงเทพนะคะ แนะนำที่นี่เลยมาดาโฮมจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้น้ำมนต์แล้วก็เที่ยวจนได้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ทริปหน้า ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นฝากติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ